มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ เป็นการจัดอันดับรางวัล Reader Choice Award ครั้งที่ 17 นะครับของ DestinAsian นิตยสารการท่องเที่ยวแบบ Luxury ในแถบเอเชียแปซิฟิกเขามีการจัดอันดับเมืองที่ดีที่สุดขึ้นมา
อืม
อันดับที่ 1 กรุงเทพ
โอ
นี่
้
เราติดอันดับแล้วนะครับสำหรับ
อยู่อันดับหนึ่งเลย
ในการจัดอันดับล่าสุด
ค่ะ
อันดับที่ 2 คือโตเกียวญี่ปุ่น อันดับ 3 คือสิงคโปร์ อันดับ 4 กัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย อันดับ 5 คือฮ่องกง อันดับ 6 กรุงโซลของเกาหลีใต้อันดับ
อืม
7 ซิดนีย์ออสเตรเลีย อันดับ 8 เซี่ยงไฮ้จีน อันดับ 9 ไทเปไต้หวัน อันดับ 10 ก็คือโฮจิมินห์ของเวียดนาม นี่คือการจัดอันดับเมืองที่ดีที่สุดจากการไปสำรวจนักท่องเที่ยว แล้วก็เป็นผู้อ่านนิตยสารฉบับนี้ นิตยสารด้านการท่องเที่ยวในแถบเอเชียแปซิฟิกก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี เพราะว่าหลายๆคนที่เขากำลังจะเดินทางมาเขาก็จะดูพวกนี้ก่อนจะไปที่ไหนดี
ค่ะ
ประเทศไทยก็เป็นหมุดหมายอันดับต้นๆเลย
อืม